สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ต่ายช่อง Rabbit Drinks นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูคลายร้อนกันค่ะ เป็นเมนูแตงโมสองเมนูด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเตรียมแตงโมกันก่อนเลยนะคะ สำหรับแตงโมลูกนี้นะคะ ต่ายซื้อมาที่ราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ เราก็จะนำมาหั่นเพื่อเอาเนื้อของเขาไปปั่นกันนะคะ สำหรับแตงโมลูกนี้นะคะ อย่างต่ำเนี่ยเราจะปั่นแตงโมได้ถึง ห้า แก้วขึ้นไปค่ะ เราจะเตรียมเนื้อแตงโมนะคะสำหรับน้ำสองสูตรสองแก้วนะคะ แล้วก็เราจะเอาเม็ดแตงโมออกนะคะ แล้วก็เอาเฉพาะเนื้ออย่างเดียวค่ะ เราได้เนื้อแตงโมสองแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำแตงโมสำหรับสูตรแรกกันก่อนเลยค่ะ เราก็จะนำเนื้อแตงโมใส่โถปั่นค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ความหวานสามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำแข็งนะคะ หนึ่งแก้วค่ะ กับอีกนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มปั่นกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แตงโมปั่นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็ขายดีกำไรดีด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยเนื้อแตงโมนะคะ ช่วยเพิ่มความสวยงามแล้วก็ความน่ากินด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูต่อไปกันเลยค่ะ เราจะนำเนื้อแตงโมนะคะ ใส่โถปั่นค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็น้ำแข็งนะคะ หนึ่งแก้วกับอีกนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มปั่นกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ แตงโมนมสดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยเนื้อแตงโมค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูแตงโมสองสูตรด้วยกันนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ และก็ต้นทุนไม่สูงด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานน้ำผลไม้นะคะ ลองนำสูตรนี้ไปปั่นที่บ้านดูได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ช่อง Rabbit Drinks ช่องนี้สำหรับวันนี้ต่าย Rabbit Drinks ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ